อ่า สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน เอ่อ ท่า ไอ เอ ครับ ของ Gunz ผมชื่อเลียวนะครับ อ่า แล้วอีกคนหนึ่งชื่อ คุณอะไรครับ
ออฟครับ เอ่อ ดาบเลเวลสี่สิบ Devil Slayer ครับวันนี้มาสอน
ผม
เอ ไอ
ผมนะครับ ดาบ Dragon Sword นะครับ เวลห้าสิบเหมือนกัน เวลห้าสิบนะครับ โอเคฮะ เริ่มกันเลยโอเคนะครับ ขั้นแรกนะฮะ ต้องทำ ไอ เอ ติดอย่างนี้กันนะฮะ นี่ฮะ ขั้นแรก อ่า มาดูกัน อย่างนี้ฮะ นี่ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ ก็มีอยู่ว่า นี่ฮะ สอยกัน แล้วก็โดดฟันกันนะฮะ แต่ช่วงนี้ต้องทำเร็วมากนะฮะ อย่างนี้ฮะ กระโดดทันทีเลย อย่างนี้ ลองไปฝึกทำกันดูนะฮะ นี่คือพื้นฐานเลยนะฮะ โอเค งั้นเรามาโชว์ท่า ไอ เอ กันเลยดีกว่า อย่างนี้ฮะ ไอ เอ เป็นอย่างนี้ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะฮะ ไอ เอ นี่ฮะ เป็นท่าที่ง่ายสุดนะคะ ของตระกูล IF เลยนะครับ นะฮะ ไหนครับ เออ พี่ออฟโชว์ครับ พี่ออฟ อันนี้ก็คล้ายๆ IF นะครับ อ่า พี่ออฟโชว์ IF หน่อยอ่ะพี่ออฟพูดด้วย พูดด้วย
Show me what you got.
อ่า แล้ววิธีทำล่ะฮะ พี่บอกหน่อยครับ อ่า
เอ่อ อย่างแรกก็ต้องฝึก ดี บี เอฟ ก่อนนะครับ
ยังไงครับ ดี บี เอฟไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับ
แบบนี้นะครับ
ยังไงบ้างครับ โดดฟันกันฟันกันใช่ไหมครับ นะครับ นี่ฮะ โดดฟันกันฟันกันฮะ โดดฟันกันนี่ฮะ อันนี้คือโดดฟันกันธรรมดานะฮะ ใน ดี บี เอฟ ก็คือหนึ่งกระโดดได้ฟันสองครั้งนะฮะ นี่ฮะ หนึ่ง สอง เห็นไหมอ่าฮะ นี่ครับ คือพื้นฐานฮะ ดี บี เอฟ ครับ ที่ใช้ใน IF ทั่วไปนะฮะ โอเค อ่า งั้นเดี๋ยวผมขอลองบ้างดีกว่า อย่างนี้ฮะ นี่คือ IF ผสม IA นะฮะ ท่านี้โหดร้ายมากฮะ ถ้าโดนก็เละเลยฮะ ยังไม่ได้เกิดเลยฮะ โอเคนะฮะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปลองฝึกดูนะฮะ ท่านี้ฮะ แต่ท่านี้มันคงยากไปสักนิดนึงนะฮะ สำหรับคนเพิ่งเริ่มนะฮะ ผมไม่รู้อะไรเลย ก็แนะนำให้ไปฝึกท่า ดี บี เอฟ มาก่อนนะฮะ อย่างนี้ฮะ นี่คือเบสิกเลยครับ นี่ฮะ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วต่อมาก็เริ่มฝึกกับกำแพงนะฮะ เราคลิกขวากันนะฮะ ให้เร็วๆด้วยฮะ ให้มีเสียงยะขึ้นมานะฮะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็กระโดดฟันทันทีนะฮะ นี่ฮะ อย่างนี้ฮะ อ่า ก็ในเว็บทั่วไปก็มีสอนอยู่นะฮะ ลองไปศึกษาดูกันได้นะฮะ ถ้าอันนี้ก็เป็นเอ่อวิธีทำเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ อ่ อ่าโทษทีครับ อ่าฮะพี่ออฟครับไหนโชว์หนะครับ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว อ่า ไม่ต้องครับไม่ต้องให้ยาก็ได้ฮะเลือดเต็มแล้วฮะอ่า อ๋อขออภัยนิดนึงนะฮะช่วงนี้เอ่อต้องวอร์มกันสักนิดนึงอ่ะ อ่าพี่ออฟพูดหน่อยครับพูดหน่อยอ่าผู้มีสีสันนะฮะ อ่าเดี๋ยวตามผมลองลองลองบ้างดีกว่านะฮะ อ่าก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ ไอ เอฟ เบื้องต้นนะฮะ อย่างนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะได้เอ่อไปใช้กันนะฮะ ผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเออจะเคยอัดครั้งแรกนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้พี่ออฟและเรียวก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอเค